สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยชีวิตที่โคตร dark ของน้อง Helaena Targaryen นะคะ ถ้าใครไม่อยากทราบเรื่องสปอยหรือไม่อยากรู้เรื่อง dark สุดๆ ต้องรบกวนออกจากคลิปนี้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของชีวิตน้องเฮเลนานี่มัน dark จริงๆ Helaena Targaryen ก็คือลูกของกษัตริย์วิเซริส กับเอลิเซนต์นะคะ เอ่อ เป็นลูกสาวคนที่สองพอโตมาอายุได้ประมาณ สิบสาม ปี เอ่อ ก็โดนจับแต่งงานกับพี่ชายตัวเองค่ะ คือเอกอนที่สอง เออ ชีวิตแม่งเริ่ม dark แล้วเนอะ แต่ว่าที่ปกติน้องเป็นคนร่าเริงนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ เอ่อ เหมือนกับมี sixth sense รู้อนาคตได้อะไรเงี้ย แต่ แต่ถ้าดูในซีรีส์น้องจะดูหลอนๆนิดนึง พอนางอายุได้ สิบสี่ ปีก็คลอดลูกค่ะ ลูกที่เกิดขึ้นกับพี่ชายตัวเองนี่แหละ เอ่อ เป็นเด็กแฝดนะคะ ชื่อเจเฮรีกับเจเฮรา เป็นเด็กแฝดชายหญิง แล้วก็ อ่า หลังจากนั้นก็มีลูกตัวเล็กอีกตัวหนึ่งค่ะ คือเมลเลอร์นะคะ เป็นเด็กผู้ชาย ชีวิตของ Helaena Targaryen ก็ดูเหมือนจะ เหมือนจะดีนะคะ ในที่สุดเอกอนที่สองก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์แล้วนางก็ได้เป็น queen นะคะ โดยคุณแม่เอลิเซนก็คือปลื้มใจมาก อ่า ถึงกับมอบมงกุฎของตนเองให้กับเฮเลนา แล้วก็ตัวเองก็กลายเป็น เอ่อ พระพันปีหลวงอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าชีวิตของเฮเลนามันเหมือนลุ่มๆดอนๆยังไงไม่รู้ ในที่สุด หลังจากที่มันเกิดเรื่องที่ว่าลูกชายคนรองของเรนีราเนี่ยถูกสังหารนะคะ ก็ทำให้เดมอนแค้นมากนะคะ แค้นแทนเมีย ก็เลยไปจ้างนักฆ่าชื่อ Blood and Cheese นะคะ Blood คนหนึ่ง Cheese คนหนึ่ง สิ่งที่สองคนนี้ถูกมอบหมายก็คือให้ไปฆ่าลูกชายของเอกอนที่สอง Blood and Cheese ก็เลยเข้าไปในตำหนักของอาริเซนต์ในวันที่ยังไงรู้อยู่แล้วว่าเฮเลนาต้องพาลูกทั้งสามเนี่ยมาสวัสดีคุณแม่นะคะก่อนนอน แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บ ก็ ก็จับตัวคนพวกนี้ไว้รอ รอเฮเลนาพาลูกมา แล้วก็บอกให้เฮเลนาเลือกว่าจะให้สังหารลูกชายคนไหน เฮเลนาซึ่งสติหลุดเลยนะคะ ก็บอกว่าขอให้สังหารตัวเองเถอะ แต่พวกนั้นก็ไม่ยอมนะคะ บอกว่าถ้า ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่เลือกว่าจะให้สังหารใครก็จะฆ่าให้หมดเลย เอ่อ ในที่สุดเฮเลนาก็ ก็เลยเลือกเมลเลอร์นะคะ ลูกชายวัยสามขวบ เพราะว่าคิดว่าเด็กสุดถูกฆ่าคงจะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ทันทีที่บอกว่าเลือกเมลเลอร์สามขวบ ไอ้สองตัวนั้นนะคะ ไอ้ Blood and Cheese มันก็บอกว่า บอก บอกเด็กบอกว่า เอ้ยมึง เห็นเปล่าแม่มึงเลือกให้มึงตาย แต่มีดมันไปดันฟันหัวเจเฮรี่ค่ะ ลูกชายคนโตค่ะ เฮเลนาสติแตกไปเลยนะคะ ลูกสาวรอด ลูกชายคนเล็กรอด ทุกคนรอดค่ะ ยกเว้นเจเฮรี่ถูกตัดหัวนะคะ ถูกเอาหัวไปด้วย ส่วนเฮเลนาตั้งจากวันนั้นก็คือไม่กินไม่นอนไม่อาบน้ำ คงจะออกแนวซึมซึมเศร้าหนักนะคะ ถึงกับสติหลุดนะคะ แอบอยู่ในห้อง เงียบๆ จนกระทั่ง พอนางอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปี น่าจะผ่านไปประมาณไม่น่าจะถึงปีค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่เรนิราเนี่ยได้เข้ามาปกครอง แล้วก็จับ จับอาริเซนต์แล้วก็ แล้วก็จับเฮเลนาเนี่ยไปขังไว้นะคะ เฮเลนาทนความเครียดและความซึมเศร้าไม่ไหวนะคะ ก็เลยกระโดดลงมาจากหอคอยที่ตัวเองถูกขังอยู่นะคะ โดนเหล็กเสียบตายคาที่ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี น่าสงสารน้องเฮเลนามากๆค่ะ เพราะว่าชีวิตเกิดมาทำไมมัน dark อย่างนี้นะคะ ถ้าถูกใจก็รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ